เพียวโรบอทหุ่นยนต์แม่บ้านมันใช้ยังไง วันนี้มีการใช้งานง่ายๆมาฝากครับ โดยใน1ชุดนั้นก็จะประกอบไปด้วยเพียวโรบอทหุ่นยนต์แม่บ้าน 1 ชิ้น แบตเตอรี่ 1 อัน สายชาร์จ 1 เส้น ผ้าไมโครไฟเบอร์ 1 ผืน หัวแปรงคู่ 1 คู่ และถังเก็บฝุ่น รวมถึงแผ่นดักฝุ่นอย่างละ 1 ชิ้นครับ ถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกก็ให้คุณผู้ชมหงายเพียวโรบอทหุ่นยนต์แม่บ้าน แล้วใส่แบตเตอรี่ลงไป หลังจากนั้นใส่กล่องเก็บฝุ่นพร้อมแผ่นดักฝุ่นลงในช่องนี้ครับ ใส่หัวแปรงทั้งสองข้างให้เรียบร้อย และติดผ้าไมโครไฟเบอร์ หลังจากนั้นให้นำสายไฟเสียบที่รูชาร์จที่ติดอยู่กับปุ่มเปิดปิด ซึ่งถ้าชาร์จไฟในครั้งแรกจะใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมง และจะมีแสงกระพริบสีเขียว และเมื่อไฟเต็มก็จะหยุดกระพริบแบบนี้ครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ แค่นี้ก็หมดปัญหาเรื่องการทำความสะอาดบ้านที่แสนเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าเพียวโรบอทหุ่นยนต์แม่บ้าน จบครบในขั้นตอนเดียว
เพียวช้อปปิ้ง ซื้อง่าย ได้ของจริง